โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมนะครับปันนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่นอีโก้ยืนเดี่ยวนะครับ เป็นคลิปที่ผมคิดว่าอีโก้ผมใหญ่สุดๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ ผมว่า เด็ก ก็จีมานะครับเพราะว่า มันแก้ได้ หลายเด็กเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า ก็ยัง สู้เขากองไม่ค่อยได้เขากองที่มี กระสุนแล้วอ่ะคอน5ครับลืมชื่ออีกอะ จำไม่ได้นะ ไปนั้นเลยครับ แล้วยิ่งยืนเดี่ยว เจอเวลการ์ดเยอะๆนี่สู้ยาก หมายถึงคนยืนเดี่ยวนะสู้ยากนะครับ เวลการ์ดข่าวกรองเยอะ แล้วถ้าเขายิงทีนี่ก็พันอัพอ่ะ อันนี้ให้อารมณ์เหมือนเล่น ดองแดงนะครับเด็กผม อันนี้ผมแพ้นะตามระเบียบนะครับ หรือเปล่าแพ้เปล่าวะ น่าจะแพ้นะ เพราะว่าซิลเขาใหญ่มากครับตอนนี้โดนตีนใหญ่ เราก็ยอมแพ้ไปนะครับ Hero Power ผมเลือกเป็นยามิลาโน่นะครับ เนี่ยครับ คือมันจะสุ่มอัญเชิญ ตัวละคร ก็อตจีนะครับ อันนี้ผม ดวงถือว่ายังมาอยู่นะ สุ่มได้อีโก้อยู่นะครับ อีโก้บวกอาดัมครับช่วงต้นเกมผมว่าดีนะเพราะว่า มันพยุงไว้ได้ครับตัวของอาดัมพยุงอีโก้ให้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าชนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี Hero Power นี่เราได้กินแล้วนะ อันนี้ถ้าไม่ได้จงเงียบนะครับก็แพ้นะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้กินนะ ยังมีบวก power ของอดัมอยู่นะครับ ผมขายคอสโมทิ้งนะครับ จะได้ให้ ตัวของเนบิวล่า stack เยอะๆนะครับ จริงๆถ้าเรามี ตัวของ มณีก็จะดีมากเลยนะ เอามาดูดแล้วก็ ตีนะครับ อันนี้ตีไม่สวยนะอีโก้เรา อันนี้ก็แพ้นะครับ ตีไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวรอไปก่อนครับ back order อะยังไงเราก็กินเขาชิวๆครับ ผมพูดเลย อันนี้ผม ตอนแรกอะใจหนึ่งอะอยากจะให้ตัวของอดัมบัฟพลังให้อีกก่อนนะครับ แต่ว่า ผมเลือกที่จะ ขายคนอื่นทิ้งแล้วก็อันนี้เลย เพราะว่าเรามี แอสเซลอยู่นะครับ เนี่ย ตัวของ แดร็กจู่โจมนะครับ อันนี้ยิ่งเป็น มิสติกด้วยถ้าเขายิ่งเสกมาเราก็ยิ่งกินนะ อิ่มเลยนะครับผมพูดเลย อันนี้ตัวนี้เขาใหญ่มากเลยนะ ลูกศิษย์ อันนี้เรากินดีนะครับ เนี่ยบวกโคตรเยอะเลย แล้วท้ายเกมนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวพวก ดีด พวก ลำแสงอันแมนด้วยนะ เพราะว่าผมเอาหมวกมาด้วยนะครับ อันนี้ผมสามารถยืนเดี่ยวได้แล้วนะ คือตัวเราใหญ่มากครับ ผมเอาหลุมพรางแยงมุมมา เพราะว่า เอามาแก้ตัวของ พวก Black Order ครับ พวกตัวอย่าง Proxima นะ ให้อาวุธมันโดนปลดนะครับ หลักๆคือผมจะปลดอาวุธมันแหละ อันนี้ก็อิ่มใช้ได้นะ อีโก้สีดาวนี่ OP มาก ถ้าผมได้สีดาวค่อนข้างเร็วนะเกมนี้ สำหรับคนอื่นจะช้านะแต่สำหรับผมผมว่ามันเร็วอะเร็วกว่าเกมอื่นที่ผมเล่นมา อันนี้ตีสวยนะครับ เราได้กิน มหาศาลเลยนะ อันนี้ผมซื้อมาบัฟพลังเล่นๆเฉยๆนะ อันนี้เขาเป็น back order นะครับ ผมกินค่อนข้างอิ่มเลยแหละ เกมนี้ อาหารจานหลักบอกเลยว่าอาหารจานนี้อร่อยมากครับผม เนี่ยครับมันแก้ back order ได้ ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมได้บวกมาแล้วนะ อันนี้ผมยัดไป งั้นๆเลยครับ ซื้อมาแล้วก็ยัดๆไปก่อน คนนี้นี่มิสติกนะครับ ทำให้เราอิ่ม ผมบอกเลยว่าโดนระเบิด150ก็ไม่กลัวครับ แล้วยิ่งแพทนี้นะเขา ไม่น่าจะเอาระเบิด150มาครับ เพราะว่า ต้องใส่ตัวของ ชื่ออะไรอะ พวก back order พวกอะไรพวกนี้มาครับ ทำให้ตัวมันค่อนข้างใหญ่นะ แต่จริงๆก็มีคนใส่มาอยู่ครับ อันนี้ผมล็อกเอาปฐมบทขำๆนะครับ อันนี้ผมใส่เด็ก แอสซอลมา ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการกินอาหาร มื้อนี้อยู่แล้วนะครับ อร่อยจริงๆ เสียดายอันนี้พ็อกซิมาเขาตีเรานะครับ ไม่งั้นเราได้กินพ็อกซิมา อิ่มกว่านี้ผมพูดเลย โอเคครับเฟสสุดท้ายนะ เนี่ย power เราขึ้นไป 1,400 แล้วทุกคน จริงๆใจผมตอนนั้นอยากยัดให้หมดมากเลยนะ แต่ว่าจะเหมือนแกล้งเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่กลัวใครนะเยอะขนาดนี้ คือผมไม่รู้ว่าเขาหา ตัวของ Corvus Glaive ไม่เจอหรือเปล่านะครับ หรือว่าเด็กเขาไม่ได้ฟูลขนาดนั้นผมไม่รู้เหมือนกันนะ โคตรคันอ่ะดูยิงเจ็บจังเลย จริงๆผมควรยัดสแนร์เขาด้วยนะ อุ้ยโคตรเจ็บเลยนะทุกคนโอ้โหดูดิทุกคนพันเท่าไหร่ละเนี่ยเฮ้ย 1,600นะครับ เกมนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับจริงๆอ่ะตัวมันใหญ่กว่านี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขา มีตัวละครที่ครบกว่านี้นะครับ นะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ